ความงดงามของรถบุปผชาตินะครับบุปผชาติอันนี้ในส่วนของอำเภอเมืองพิจิตรนะครับอำเภอเมืองพิจิตรนะครับ
ยิ่งเย็นยิ่งสวย ไฟแสงสีก็จะมา ไฟแสงสีจะมาแล้ว
อำเภอเมืองพิจิตรนะครับอำเภอต่อไปก็จะเป็นของ อำเภอทับคล้อนะครับอำเภอทับคล้อนะครับผม คือความสวยงามของรถบุปผชาติของอำเภอทับคล้อนะครับ
นั่งบรรยากาศชิลๆนะคะไม่มีบูธธรรมโสภณด้วยนะคะโอ้บรรยากาศสุดยอดนะคะ
สวยงามครับอำเภอทับคล้อนะครับนี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของอำเภอโพ
สุดยอดมากนะคะ แสงไฟสวยนะคะสามารถที่จะเก็บภาพได้
ประทับช้างนะครับโพประทับช้างนะครับตรงนี้นะครับ ความสวยงามของ
ตอนนี้คนเริ่มมาแล้ว
รถบุปผชาติของอำเภอโพประทับช้างนะครับตรงนี้ครับ
ตอนนี้คนอ่านเริ่ม ใครที่ยังไม่ได้เก็บภาพสามารถ
ความสวยงามของรถบุปผชาติของอำเภอโพประทับช้างนะครับ ตรงนี้ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอำเภอดงเจริญครับ ผมดงเจริญนะครับเนาะมีสาวงามดงเจริญมาให้ดูด้วยนะครับวันนี้ครับ
ครับ
อำเภอดงเจริญครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ
ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านผู้บริหาร
ผม นี้ดงเจริญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอำเภอบางมูลนาคนะครับ บางมูลนาคครับเนาะบางขี้นาคครับเนาะ ตรงนี้นะครับ บางมูลนาคนะครับ
เชิญครับ
บางนาคก็จะจัดมาโทนดอกไม้สวยงามครับ สวยงามครับโทนสีขาวครับ
ที่
นี้นะครับ
ถึง
อำเภอบางมูลนาคครับอำเภอบางนาคครับผม ครับ
ถุงละ 10
เดี๋ยวอำเภอบางนาคครับอำเภอบางนาคครับ
110
นี้ก็จะเป็นเทศบาลเมืองบางนาคครับผมเทศบาลเมืองบางนาคครับที่เข้ามา ร่วมขบวน2ขบวนครับปีนี้นะครับ มาในทั้งอำเภอแล้วก็ทั้งเทศบาลเมืองบางนาคนะครับ
หอม
2ขบวนนะครับ มาร่วมขบวนวันนี้นะครับ
ชิมดูได้นะคะ
ครับความสวยงามนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอำเภอบึงนารางนะครับ บึงนารางนะครับ บึงนารางก็ สวยงามครับ แต่ละขบวนนะครับ แต่ละขบวนครับ
แข็งเลยค่ะ
จะเน้นองค์พญานาคกันเป็นส่วนใหญ่ครับเนาะ ครับผม ความสวยงามของ รถบุปผชาติตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของอำเภอโพทะเลครับ มาโทนสี สดใสแล้วครับ สีแดงนะครับ สีแดงเลยนะครับอำเภอโพทะเลแล้วครับ
ขอเรียนเชิญท่านพล
สีสดใสแล้วครับอำเภอโพทะเลนะครับเนี่ยครับ
ดรธนกรจังหวัดพิจิตรได้กล่าวรายงาน
โพทะเลนะครับ
เชิญครับ
คือคลิป พาเยี่ยมชมนะครับและบุปผชาติของแต่ละอำเภอนะครับเนาะ
อากาศนะคะ
ประมาณนี้นะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับและบุปผชาติของแต่ละอำเภอนะครับ
สามารถ
ครับความสวยงามนะครับ ความสวยงามของ ตอนนี้นางรำก็อยากจะมาถ่ายรูปนะครับเนาะเป็นที่ระลึกกันนะครับ ของแต่ละอำเภอนะครับเนาะ ความงดงามนะครับ ความงดงามของแต่ละอำเภอครับเนาะ อันนี้นะครับก็มี ความงดงามของเด็กๆนะครับ เด็กๆนักเรียนด้วยนะครับ ที่มากับรถบุปผชาติตรงนี้นะครับ ครับความงดงามของรถบุปผชาติตรงนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ การพาเยี่ยมชมรถบุปผชาติก็คงมีกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือรถบุปผชาติของอำเภอต่างๆนะครับ กับเด็กๆนักเรียนที่มาลำ บวงสรวงตรงนี้นะครับ มีความงดงามของเด็กๆนะครับ ครับ มีความสวยงามนะครับ ความสวยงามของเด็กๆครับ เยี่ยมเยี่ยมสวยมาก สวยมากสวยมากนี่ครับ เด็กๆครับ นี่เด็กๆจากโรงเรียนไหนเนี่ยน่ารักมากเลย โอ้โหน่ารักครับน่ารักครับโอเคครับ
สุดยอดสวย
ครับสวยงามมากครับผม
ขนาดหน้าตักกว้าง2 ศอก
ครับเด็ก
1 คืบ 6 นิ้ว สูง3 ศอก 3 นิ้ว
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ครับ
เป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามทรงพุทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์
สวยงามครับสวยงามมากๆครับสวยงามมาก
น่า
ใน
สาม
ๆก็อีกหนึ่งโรงเรียนแล้วครับเนาะอีกหนึ่งโรงเรียนนะครับ
เสรีของเราที่12นะคะ
ครับน่ารักครับ
ในรูปซ้าย
เด็ก
หรือ
ๆนี่นะครับผม ความสวยงามของเด็กๆกับ รถขบวนบุปผชาติวันนี้นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับวันนี้พนาพามาเยี่ยมชม วันนี้กันก่อนนะครับขอบคุณครับ สุดท้าย เอามาใหม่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 ครับผมมาใหม่ครับมาใหม่ครับนั่นแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นขบวนสุดท้ายนะครับขบวนสุดท้ายนะครับขบวนสุดท้ายนะครับ เทศบาลเมืองพิจิตรนะครับปิดท้ายขบวนนะครับ โดยรูป พญาสิงห์นะครับพญาสิงห์หลวงพ่อเพชรด้านบนนะครับอันนี้คือในส่วนขบวนก็วันนี้พนาชาแนลก็คงมีกันแค่นี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นรถบุปผชาติของอำเภอบึงนารางนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่จะไปก่อนนะครับขบวนจะมาทีหลังก็ตัวนี้ก็สวยสดงดงามอีกขบวนหนึ่งนะครับ ครับจะ เน้นพญานาคกันนะครับก็ด้านบนก็จะเป็นองค์หลวงพ่อเพชรนะครับองค์หลวงพ่อเพชร เหมือนกันนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับ ก็เว้นขบวนกันไปทางโน้นนะครับเว้นขบวนไปทางโน้นกันต่อนะครับก็คงเหลืออีกครับ ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะวันนี้พนา พามาดูนะครับพามาดูตรงนี้นะครับเนาะ